เลยนะคะ ขอต่อเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เอ่อ เมื่อกี้จะพูดถึงไหนแล้วล่ะ อยู่ดีๆก็หลุดไปนะคะ อ่ะ เมื่อกี้จะพูดถึงว่า ถ้าหากว่าคุณนะคะ อยู่ในแวดวงไหนนะคะ วงการบันเทิงของคุณน่ะทำอะไร แล้วเราจะรู้ค่ะว่าเขากำลังนิยมอะไรอยู่ กำลังฮิตเรื่องอะไร กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ แล้วจอยก็ยกตัวอย่างเนอะ ตอนที่จอยทำขนมค่ะ มีคนหนึ่งเขาสอนทำชีสเค้กนะคะ แล้วก็ทำแบบสอนแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยค่ะ เปิดคอร์สออนไลน์ แล้วก็มีคนไปเรียนเยอะมาก นั่นคือการทำคลิปแค่ครั้งเดียวค่ะ นอกจากเขาทำคอร์สได้แล้วเนี่ย เขาเอาคลิปนั้นไปลง YouTube ค่ะ คลิปของเขาก็มีคนดูเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือการสร้างรายได้แบบรวดเร็วนะคะ นั่นคือเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ มันมีอะไรที่กำลังเป็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เข้าไปทำสิ่งสิ่งนั้นนะ อ่ะ โอ้โห ดูหายไปหมดเลยนะคะ อยู่ๆก็หลุดนะ <laughs> อยู่ๆก็หลุดโดยไม่ได้นัดหมาย อ่ะ ต่อไปสิ่งที่สองนะคะ นั่นก็คือว่า คลิปแบบที่ทำให้เราได้เงินแบบยืนยาวค่ะ จะบอกก่อนว่า YouTube เนี่ยนะ YouTube เนี่ยนะ เป็นช่องทางที่สามารถสร้างรายได้แบบไม่รู้จบค่ะ หรือที่เราเรียกว่า passive income นะ ใครอยากได้ passive income นะ พิมพ์มาหน่อยว่าอยากได้นะคะ passive income คืออะไร คือเมื่อถึงเวลาหนึ่งเราสาม ถ้าเราไม่ต้องทำงาน เงินก็ยังไหลเข้าได้อยู่ แต่ถ้าเราทำมันก็จะได้มากขึ้นอะนะ ทีนี้มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกแบบไหน คุณจะเลือกขี้เกียจไม่ทำละ เออ แต่ถาม แต่ถ้ามันเป็น YouTube อะถึงคุณไม่ทำค่ะ แต่คลิปเก่าของคุณมันจะยังคงทำเงินได้อยู่ ทีนี้คลิปแบบไหนที่เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยังคงทำเงินได้นะคะ เดี๋ยวจะจะบอกนะ เพราะมันไม่ใช่คลิปทุกคลิปนะ ที่จะสามารถสร้างรายได้ตลอดไปอะค่ะ บางคลิปมันก็จะได้แป๊บเดียว บางคลิปมันก็จะได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปแบบไหนอยู่ได้ตลอดไปอะมา มาคุยเรื่อง passive แบบหนึ่งว่า อย่างที่จอยบอกว่า YouTube เนี่ยมันเป็น อ่า มันเป็นช่องทางที่ถ้าหากคุณทำคลิปมาเยอะๆแล้วอะ ถึงวันหนึ่งค่ะ คุณจะสามารถได้รายได้จากมันค่ะ ได้โดยที่คุณอาจจะขี้เกียจอะ ถ้าคุณขี้เกียจคือคุณไม่ทำคลิปเพิ่ม คุณก็ยังอาจได้เงินจากคลิปเก่า แต่ถ้าหากคุณไม่ขี้เกียจ คุณทำคลิปเพิ่มไปอีก ทำเพิ่มไปอีก นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้น มันก็มีอีก เพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ที่เราเนอะจริงๆ อยาก อยากอธิบายคำว่า passive income ให้ฟังนิดหนึ่งว่าจริงๆ แล้วคำว่า passive income มันไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำงานนะ แต่มันแปลว่าเราทำงานกับระบบบางอย่างค่ะ คือระบบมันรันไป แต่เราแค่ทำน้อยๆ และเราก็ได้มากๆจากระบบนั้น โอเค โอเคไหม ใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์ให้บอกมาบอกจอยด้วยนะคะ และทีนี้จะจะบอกว่าคลิปแบบไหนล่ะ คลิปแบบไหนล่ะ ที่มันจะทำให้เรานะคะ สามารถได้เงินแบบ passive จาก YouTube เมื่อกี้ข้อแรกจะบอกไปแล้วว่า ถ้าคุณอยากได้ผู้ติดตามเร็ว คุณอยากได้ชั่วโมงเพิ่มเร็ว เพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้คุณทำอะไรที่มันเป็นกระแส มันอยู่ในความสนใจของแวดวงของคุณ อยู่ในคุณคะ การที่เราอะค่ะ จะทำคลิปคลิปหนึ่งแบบ ไม่ใช่คลิปหนึ่ง ทำคลิปอะไรบางอย่างแบบต่อเนื่องได้หลายๆคลิปเนาะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เรารู้ถูกไหม มันต้องเป็นสิ่งที่เรารู้ มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว เชี่ยวชาญอยู่แล้ว เป็นเทพเรื่องนี้ เก่งเรื่องนี้ เข้าใจเรื่องนี้ อ่า ใครถามอะไรตอบได้เนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องเหล่านี้ค่ะ คุณจะสามารถสร้างสรรค์คลิปออกมาได้เรื่อยๆ แบบไม่รู้จบเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณพยายามไปทำเรื่องที่ตัวเองไม่รู้อ่ะ หรือเพิ่งรู้อ่ะ หรือรู้น้อยมาก ความรู้เท่าหางอึ่งเลย แต่อยากทำค่ะ มันไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะ แต่คุณจะตันในที่สุดนะคะ มันจะตันเร็ว มันจะตันเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มจากสิ่งที่เมื่อกี้ที่จะบอกว่ามันอยู่ในแวดวงบันเทิงของตัวเองก่อน มันอยู่ในแวดวงบันเทิงของตัวเองก่อน แล้วเราจะทำมันได้ง่ายมากขึ้น อ่ะ ทีนี้สวัสดีค่ะครูไก่ ถ้าหากว่าเราอยากมีคลิปแบบที่มันอยู่กับเราตลอดไปได้ เป็น passive income ได้นะคะ คลิปแบบนั้นนะคะ ก็คือจะต้องเป็นคลิปที่เขาเรียกว่า evergreen content นะคะ evergreen content คืออะไร คือคลิปที่มันเป็นความรู้แบบ แบบไม่มีวันเปลี่ยนนะคะ เป็นความรู้อะไรบางอย่างที่มัน มันจะคงอยู่แบบนี้ตลอดไป ถ้าเกิดว่าเป็นภาษา ภาษาธรรมะอาจจะเรียกว่าเป็นสัจธรรมนะคะ เป็นสัจธรรมคือมันไม่เปลี่ยนอ่ะ คือ คนดีก็ต้องทำดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะอะไรที่มันไม่เปลี่ยนอะหรือว่าอย่างเช่นอย่างครูไก่เงี้ยเขาสอนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนค่ะอ่ะประโยค present tense ต้องเป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้อ่ะ present perfect continuous ต้องเป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ past tense ต้องเป็นแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้มันจะไม่เปลี่ยนหรือถ้ามันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนน้อยมากๆน้อยมากๆหรือว่าวันนี้ค่ะคุณมาพูดเรื่อง mindset แรงบันดาลใจเรื่องกำลังใจดีๆมันก็ไม่มีวันเปลี่ยนโอเคป่ะมันก็ไม่เปลี่ยนค่ะมันเป็นสัจธรรมหรือว่าวันนี้ค่ะคุณพูดเรื่องธรรมะพูดเรื่องแนวคิดซึ่งมันก็ไม่เปลี่ยนอีกเหมือนกันจริงไหมเรื่องราวเหล่านี้ค่ะมันจะคงอยู่ตลอดไปหรือว่าวันนี้ค่ะคุณมาให้เทคนิคการทำผัดกะเพราเออทำผัดกะเพรายังไงให้อร่อยแซ่บเวอร์ <laughs> เนี่ย ถึงเวลาจะผ่านไปค่ะ สูตรของคุณมันก็ยังคงอร่อยแซ่บเวอร์อยู่เหมือนเดิม หรือเมื่อกี้ที่จอยยกตัวอย่าง ตอนที่จอยยังทำขนมอยู่ใช่ป่ะ คนเนี้ยเขาเขาสอนทำชีสเค้กอะอะต่อให้วันนี้เวลาผ่านไปห้าปีหกปีที่จอยเลิกทำเค้กมาแล้วเนี่ย ชีสเค้กมันก็ยังมีคนหาอยู่อะมันก็ยังมีคนอยากได้สูตรยังมีคนอยากทำเป็นอยู่จริงไม่จริง หรือว่าวันนี้ค่ะ คุณให้วิธีการอะไรดี วิธีการไล่แมวที่ชอบมาเอออยู่ในบ้านของเรา <laughs> อ่ะพอดีอย่างนี้ บ้านบ้านจอยค่ะ มันมีปัญหาอยู่อย่างนี้เหมือนกันค่ะว่าในหมู่บ้านเนี่ยแมวมันเยอะนะคะ แมวมันเยอะมาก ซึ่งมันไม่ใช่แมวบ้านเราอะคะไม่ใช่แมวบ้านเราแบบเหมือน ไม่รู้ว่าแมวใครอะแล้วมันก็ชอบที่จะเข้ามาอึอยู่ในบ้านเรานะคะ ทุกวันเลย ทีเนี้ยแฟนจอยเขาก็หาวิธีมากๆว่าเขาจะจัดการกับมันยังไงวะ <laughs> จะจัดการกับมันยังไงฮะ หรือเราต้องเลี้ยงหมาอะแต่ทีนี้บ้านจอยอะก็เป็นแบบไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์อะค่ะ ไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์เนอะมันก็เลยแบบโอ้โหเป็นปัญหาหนักมากนะคะ ซึ่งถ้าใครสามารถแบบให้วิธีการเนี้ยได้นะคะ คุณไปทำคลิปลง YouTube เลยนะคะ ว่าวิธีการไล่แมวให้มาอึในบ้านเรานะคะ <laughs> เออ ถามว่ามันต้องมีคนดูไหมเออ หรือว่าวิธีการนะคะ ไม่ให้หมาบ้านอื่นมาอึหน้าบ้านเราอะไรเงี้ย <laughs> มีป่ะ มีป่ะ เออ คุณอย่าคิดนะเว้ยว่าแบบเฮ้ยเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ย มันคือปัญหานะ มันคือปัญหาเนี่ย อ่ะให้ข้อที่ให้ข้อที่ให้ข้อที่สามแล้วด้วยเนี่ยพูดไปพูดมาเนี่ยข้อที่สองคืออะไรเมื่อกี้ เป็น evergreen ใช่ป่ะ เป็นคอนเทนต์แบบ evergreen คือมันมันมันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ไม่ตายอ่ะ อย่างเช่นเนื้อหาในบทเรียนเอ่อเทคนิคการบัญชี เรื่องของบัญชีอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของภาษีอะภาษีอาจจะมีเปลี่ยนนานๆเปลี่ยนทีได้นะคะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนน้อย มันก็เปลี่ยนน้อยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอ่ากฎฟิสิกส์อ่าสมมุตินะ อันนี้อันนี้คือเล่าให้ฟังว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันจะไม่เปลี่ยนค่ะ หรือถ้ามันจะเปลี่ยนมันก็นานๆเปลี่ยนที หรือว่าอาเทคนิคเลือกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคเลือกสีให้เข้ากับผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ที่อยู่ตลอดไปอ่ะ คือเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่อ่ะค่ะ คนก็ยังคงอยากรู้อยู่ดี โอเคไหมไอ้สมมติว่าคุณขายเสื้อผ้า แล้วคุณมีเทคนิคว่าการเลือกเสื้อผ้า เลือกเนื้อผ้า เลือกอะไรอย่างเงี้ย ยังไงนะคะ ให้ให้มันเหมาะกับตัวเรา หรือให้ใส่สบาย หรือให้ใส่แล้วผอม หรือให้ใส่แล้วอ้วนอ่ะแล้วแต่นะคะ เอาที่สบายใจอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ มันคือหรือหรือที่จอยชอบดูบ่อยๆนะ สอนแต่งหน้านะคะ มาดามเมาส์อย่างงี้ <laughs> มาดามเมาส์อย่างงี้อ่ะชอบดูมาดามเมาส์อย่างงี้ ก็เหล่านี้ค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่บางทีจะยังเห็นคลิปมาดามเมาส์เมื่อแบบ สามสี่ ปีที่แล้วอยู่เลย เห็นไหม แล้วถามว่ามันใช้ได้ไหมเทคนิคที่เขาสอนเราว่า เฮ้ย ทาอายแชโดว์แบบนี้ลงรองพื้นแบบนี้อะไรเงี้ย มันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ มันก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์แบบนี้แหละที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ คนก็ยังดูอยู่ อ่ะหรือขอยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเป็นคลิปของจอยเองนะคะ คือเมื่อแปดปีที่แล้วจอยขายพวกเครื่องทำไข่ม้วนนะคะใครรู้จักเครื่องทำไข่ม้วนบ้างจอยนำเข้าเครื่องทำไข่ม้วนมาขายแล้วตอนนั้นน่ะจอยยังเล่น YouTube อะไรไม่ได้สร้างรายได้แต่ว่าคิดว่า YouTube เป็นช่องทางหนึ่งนะคะที่เราจะเอาคลิปวิดีโอไปลงแล้วจอยก็ทำคลิปแบบแบบแกะกล่องแกะกล่องแบบรีวิวอะรีวิวเครื่องทำไข่ม้วนตัวเองอะค่ะว่ามันมีอะไรในกล่องมีอะไรมีเครื่องอันนี้มีแปรงล้างอะไรอย่างเงี้ยเออเจ๊ก็ทำคลิปรีวิวอันเนี้ยค่ะ เราเชื่อไหมว่าแปดปีผ่านไปคลิปนั้นยังมีคนดูอยู่เลยนะคะ คลิปนั้นยังมีคนดูอยู่เลยนะคะมีคนดูตอนนี้เป็นหมื่นแล้วล่ะกี่หมื่นแล้วไม่รู้เป็นหมื่นแล้วอะค่ะเป็นหมื่นแล้วนะคะแปดปีเพราะฉะนั้น อะไรแบบเนี้ยคือมันไม่ตกกระแสอะอ่ะที่มันไม่ตกกระแสมันจะอยู่ตลอดไปแต่ถ้าหากว่าคุณไปทำคลิปแบบที่จะบอกข้อแรกคือคลิปกระแสอันเนี้ยมันจะไม่อยู่ตลอดค่ะอย่างเช่นเมื่อกี้เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง จะเราทำเรื่องกระแสใช่ไหมอะไรที่เป็นกระแสคือมันอยู่แป๊บเดียวไงอย่างจะยกตัวอย่างของครูออนเนี้ยครูออนพูดเรื่องโควิดประกันโควิดอะ แรกๆคนสนใจโอเคเราได้ยอดวิวเยอะแต่ถ้าเวลาผ่านไปค่ะ คลิปเหล่านั้นคนก็จะไม่สนใจไปเรื่อยๆความสนใจมันจะน้อยลงไปจนกระทั่งไม่มีใครดูอีกเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวละสมมุติว่าอีกหน่อยโควิด อืมคือประกันโควิดมันไม่มีละเออมันยังไงมันก็ไม่เกี่ยวละมันไม่มันไม่อะไรอะไรบริษัทอะไรจะปิดอะไรเงี้ยมันมันจบไปแล้วไงเรื่องราวแบบมันจบไปแล้วอ่ะไม่มีใครสนใจแล้วเงี้ยค่ะคลิปเรามันก็คือว่ามันก็จะหายไปมันไม่ได้หายหรอกมันอยู่งั้นแต่หมายความว่ามันจะไม่มีคนดูอีกเท่านั้นเองคลิปแบบนี้ที่เป็นกระแสหรือว่าข่าวดาราอย่างเงี้ยค่ะข่าวดาราอย่างเงี้ยวันนี้เราดูข่าวน้องนายอย่างเงี้ยค่ะโอเควันนี้มันเป็นกระแสแต่ผ่านไปสักเดือนนึงอ่ะเดี๋ยวคนก็ลืมแล้วไม่สนใจแล้วเพราะฉะนั้นข่าวมันก็จะหายไปดังนั้นค่ะถ้าคลิปแบบนี้นะคะเราทำเอาไว้เพื่อเพื่อเพิ่มชั่วโมงอย่างรวดเร็วอ่ะได้แต่มันจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะโอเคอันนี้เข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วนะทีนี้เมื่อกี้ข้อสองเป็น evergreen ทีนี้ข้อสามคือคลิปที่แก้ปัญหาไงอย่างที่จอยบอกเงี้ยหมาขี้หน้าบ้าน <laughs> หมาอึหน้าบ้านแมวอึในบ้านทำไงดีท่อตันทำไงดีปลูกต้นไม้ยังไงให้มันโตเร็วเออวิธีทำผัดกะเพราทำขนมอย่างเงี้ยอะไรที่แก้ปัญหาน่ะ เออวิธีการสร้างรายได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเทคนิคการนำเข้าสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือจอยสอนคุณแบบเนี้ยค่ะเออมันก็คืออะไรที่ใช้ได้ตลอดยาวๆยาวอาจจะไม่ได้ตลอดไปวันนึงมันอาจจะมีบางอย่างเปลี่ยนแต่ว่ามันจะอยู่ได้ค่อนข้างนานนะคะอยู่ได้ค่อนข้างนานก็จะยังมีคนสนใจอยู่เพราะฉะนั้นอันที่สามก็คือถ้าเราสามารถทำคลิปที่มันรู้ว่ารู้ว่าปัญหาของคนคืออะไรและเราแก้ปัญหาให้เขาได้ค่ะอันนี้ค่ะคอนเทนต์นั้นหรือว่าคลิปที่เราทำออกไปนั้นนะคะมันจะเป็นคลิปที่ ที่ที่ทำให้เราสร้างรายได้ระยะยาวได้จาก YouTube นะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้นี้แบบเข้ามากันเยอะพอแบบหลุดไปหายหมดเลยนะคะไปไหนกันหมดล่ะ ไม่กลับมาแล้วเหรอ <laughs> เสียใจเลยนะคะทำไมเมื่อกี้อยู่ดีๆก็หลุดไปก็ไม่รู้นะคะ อืมโอเคทีนี้นะคะอย่างที่จอยบอกว่าอันเนี้ยมันก็คือเคล็ดลับนะคะที่ทำให้เราสามารถทำคลิปลง YouTube ได้ถามว่าแล้วถ้าเราไม่อยากเอาหน้าออกกล้องล่ะ ถ้าเราไม่อยากเอาหน้าออกกล้องล่ะมันก็มีวิธีอยู่นะเป็นต้นว่าสมมุติว่าครูสอนทำขนมอะอย่างเมื่อก่อนที่จอยบอกเลยช่องของคุณพิมมี่เนี่ยที่ทำสอนทำชีสเค้กเขาไม่ได้เอาหน้าออกเลยนะเขาถ่ายแต่มือนะเขาถ่ายแต่มือกับโต๊ะนะเขาไม่ได้มีหน้าเขาเลยนะ <laughs> ไม่ได้มีหน้าเขาเลยนะเห็นไหมรู้ยังอันนี้อย่างหนึ่งแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราอาจจะ ทำเป็นเสียงอย่างเดียวค่ะหรือที่เรียกว่า Audio book นะคะ ทำเป็นเสียงหรือเรียกว่า Audio book ใครเคยได้ยินคำว่าหนังสือเสียงบ้างใครเคยได้ยินคำว่า Audio ใครเคยได้ยินคำว่า Podcast บ้าง อันนี้แหละค่ะคืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ อย่างบางคลิปของจอยจะเคยทำจะทำคลิปที่เป็นสรุปหนังสือนะคะที่เกี่ยวกับอ่านใจคนอ่านใจคนเก้านิสัยในพริบตานะคะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งยังอ่านไม่จบเลยนะคะป่านนี้ <laughs> ขออภัยจริงๆเออใครรออยู่บ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> ยังอ่านไม่ครบเลยนะคะอันนี้จะก็จะทยอยอ่านเนี่ยว่า หนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็จะเป็นหนังสือที่ แบ่งคนออกเป็นเก้านิสัยนะคะว่าคนน่ะคนเรานะคะทั้งโลกใบนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดเก้านิสัยนะคะอันนี้คือเหมือนมันเป็นเหมือน การ คือยังไงดีล่ะเป็นการที่คนคนหนึ่งอะค่ะเขาศึกษาออกมานะมันไม่ได้แปลว่าเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้นะคะแต่มันเป็นแบบเหมือนบทเรียนบทหนึ่งแล้วกันอะว่า เขาศึกษาออกมาว่าคนน่ะมีทั้งหมดเก้านิสัยนะคะแล้วก็เขาก็จะมีแบบทดสอบให้เราทำว่าเออเราเป็นคนแบบไหนเป็นประเภทที่เท่าไหร่เพื่อที่เราแล้วเขาก็จะบอกว่าคนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามถึงเบอร์เก้าเนี่ยเป็นคนแบบไหนลักษณะยังไงนะคะการที่เรารู้ว่าตัวเราเป็นแบบไหนหรือเรารู้ว่าเพื่อนเราแฟนเราลูกเราเป็นแบบไหนมันจะทำให้คนเราเข้าใจกันมากขึ้นนะเจก็เอาหนังสือเล่มนี้มาอ่านแล้วเจก็แบ่งอ่านเป็นแบบหลายๆคลิปเนาะซึ่งจะบอกว่ามีคนดูเยอะพอสมควรเลยนะคะมีคนฟังเยอะพอสมควรเลยแล้วไม่ได้เอาหน้าออกกล้องไม่ได้เอาหน้าออกกล้องค่ะพูดเฉยๆเจก็จะอ่านหนังสือแล้วก็เจก็จะแบบสรุปมาอืมอ่านไปสรุปไปนี่แหละนะถ้าเกิดใครอยากรู้เทคนิคนะคะก็มาเรียนในเอ่อออนไลน์สายอายกล้องได้นะคะซึ่งจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ลิงก์ขึ้นไหมไม่รู้ ถ้าใครอยากรู้ก็พิมพ์มาทักมาถามได้ที่ Line นะก็ได้นะคะ ทักมาถามที่ Line นะคะ at sign ครูจอย at sign K R U J O Y นะคะ ในคลาสนี้นะคะ สอนทั้งหมด ห้า มันเป็น five in one คือ ห้า ห้า ใน หนึ่ง คือแบบว่ามี ห้า คอร์สรวมกันเป็น หนึ่ง คอร์สนะคะ ห้า คอร์สนี้มีทั้งเรื่องการสร้าง personal branding เรื่องของการทำคอนเทนต์ เรื่องของการทำ e-book เรื่องของการทำทำบอร์ดพอดแคสต์เนี่ยค่ะทำ Audio book นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรอ่ะลืมแล้วอ่ะ <laughs> มีห้าเรื่อง มีห้าเรื่องอีกเรื่องนึงเรื่องอะไร TikTok TikTok ลืมเฉยเลยนะคะ เรื่องอะไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะคะ มีห้าเรื่องห้าเรื่อง จำไม่ได้ซะงั้นนะนะคะ เดี๋ยวขอดูกัน เออทำคอร์สนะคะทำคอร์สออนไลน์แบบไม่ต้องเอาหน้าออกกล้องเออเพราะว่าจอยเองก็เป็นจอยก็มีคอร์สนะคะที่จอยไม่ได้เอาหน้าออกกล้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณได้ทั้งห้าคอร์สเนี่ยปกติเนี่ยห้าคอร์สราคาหมื่นกว่าบาทนะคะแต่ว่าตอนนี้จะทำโปรโมชั่นมาให้นะคะเฉพาะยี่สิบคนแรกนะคะจะได้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโคตรถูกนะคุณจะได้เรียนทั้งการทำ อีบุ๊กพอดแคสต์นะคะพอดแคสต์หรือว่าหนังสือเสียงเนี่ยแหละไม่ต้องออกกล้องเลยนะคะรวมถึงการทำคอร์สออนไลน์แบบไม่ต้องออกกล้องด้วยและที่สำคัญคือบางครั้งสอนไปแล้วอ่ะจริงๆคุณไม่รู้หรอกว่าคุณอยากทำเรื่องอะไรก็เลยเอาเรื่องเอาคอร์สสร้างตัวตนมารวมให้ด้วยนะคะรวมถึงการคิดคอนเทนต์ด้วยเพราะว่าการที่เราจะทำคลิปไปเรื่อยๆได้เราต้องคิดคอนเทนต์เป็นคิดคอนเทนต์ออกนะคะมันจะทำให้เราสามารถที่จะทำได้ไปอย่างต่อเนื่องเนาะก็เลยมัดรวมห้าอันนี้มาไว้เป็นหนึ่งเดียวนะคะแต่ให้เฉพาะยี่สิบคนแรกเท่านั้นแล้วตอนนี้ก็ว่างไม่ถึงยี่สิบแล้วนะคะมีคนสมัครเข้ามาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจะเรียนอยากจะเริ่มต้นที่จะทำคลิปให้มันเป็น passive income ของตัวเองนะคะเริ่มที่จะเพิ่มช่องทางรายได้ให้กับตัวเองเราไม่เราเราไม่รู้ว่าอนาคตว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ถ้าวันนี้ค่ะเราเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองอะเราสร้างโอกาสให้ตัวเองไม่ต้องนั่งรอค่ะไม่ต้องนั่งรอใครมาหยิบยื่นโอกาสให้กับเราค่ะแต่เราอะสร้างมันขึ้นมาวันนี้จะมาบอกคุณแล้วว่าโอกาสของคุณนะมันอยู่แค่นี้มันไม่ได้ยากเกินไปขนาดนั้นถ้าหากคุณรู้เทคนิครู้วิธีการคุณจะสามารถทำมันได้อย่างแน่นอนนะคะดังนั้นอ่ะวันนี้เหลือไม่ถึงยี่สิบที่แล้วเหลือสิบกว่าที่นะคะใครสนใจนะคะใครอยากเรียนเรื่องนี้นะคะเรียนสดนะทุกคนเรียนสดผ่านโปรแกรม Zoom แล้วก็สามารถที่จะเรียนย้อนทบทวนได้ด้วยนะคะคือสมมุติว่าเราเรียนไปรอบนึงแล้วไม่เข้าใจไปทวนได้อัดเอาไว้ให้และมีไลน์กลุ่มที่คุณจะสามารถสอบถามได้ถ้าหากว่าติดอะไรตรงไหนนะคะก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะขอแค่คุณทำค่ะวันนี้ลงทุนกับตัวเองหลักพัน แต่อนาคตมันจะสร้างเงินหลักแสนหลักล้านให้คุณได้ไปยันแก่เฒ่าไม่รู้จบ แถมเป็นมรดกให้ลูกได้อีกด้วยอ่ะ คือวันนี้ถ้าคุณตายอย่างนี้ถ้าจอยตายจะเปลี่ยนแอดมินใช่ไหมแล้วลูกจะตายแล้วเว้ยเฮ้ยอ่ะเปลี่ยนให้แอดมินหรือว่าวันนี้เลยอ่ะจะเพิ่มลูกจอยมาเป็นแอดมิน เพิ่มสิทธิ์ให้กับลูก หมายความว่าถ้าจอยตายลูกจอยมีสิทธิ์ที่จะทำช่องนี้ต่อ ลูกจอยมีสิทธิ์ที่จะได้รายได้จากช่องนี้ได้เรื่อยๆต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นเปล่าว่ามันเป็นมรดก โอเคนะ มันไม่มีอะไรเสียเลย มันไม่มีอะไรเสียหายเลย แต่ถ้าหากคุณไม่ยอมลงทุนน่ะ เงินหลักพันคุณแบบไม่อยากลงทุน มันก็ไม่มีใครบังคับคุณได้ค่ะ เพียงแต่โอกาสที่มันจะทำให้อะไรบางอย่างมันดีขึ้น มันคือการที่คุณกำลังปฏิเสธโอกาสดีๆที่จะมีอยู่ในชีวิตนะคะ อ่ะโอเค วันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าตัดสินใจได้แล้วก็ไลน์มาอันนี้ Line at sign ครูจอย แล้วบอกว่าสมัครคลาสอายกล้องก็ได้ค่ะ สมัครคลาสอายกล้องนะคะ แล้วเจอกันในคลาสนะคะ เจอกันในคลาส เรียนสดผ่านโปรแกรม Zoom นะ เรียนย้อนได้และมีไลน์กลุ่มให้สอบถามค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะคะ เออเมื่อกี้นี้แบบไลฟ์รอบแรกอยู่ดีก็ตัดไปนะคะ อยู่ดีก็ตัดเฉยงงมากนะคะ หายเฉยเลยนะคะ ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ถ้าใครดูครั้งเมื่อกี้รอบแรกแล้วอย่าลืมมาดูยอดรอบสองด้วยนะคะ จะได้ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่วันศุกร์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ